สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะ เราอยู่ในช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงอากาศต่ำกว่า สิบห้า องศานะทุกคน หนาวมาก หนาวมากจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
โอ้โหสุ
แปดไม่ไม่ไม่เลย
ใหม่
เปลี่ยนเลยป่ะ
รั่ว
รั่วป่ะ
หนาวค่ะ หนาวจนต้องใส่ผ้าเลย
แปดพันชั่วโมงนี้
ทำไม
รั่วแล้ว
ทำไมมันรั่วเร็ว
นี่ก็บอกก็รั่วแล้ว
อ้าวสายทำงานหนัก
ก็มันเป็นอย่างนั้นก็พูดถึงทำงานหนักสจมาทำงานหนักอยู่แล้ว
โอ้
ทำคอ
สจงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเนาะ
เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้มาแต่เช้าเลยวันนี้
สวัสดีทุกคนค่ะ
ช่างมินบอกว่ารุ่นแปดได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนซีลเดี๋ยวเปลี่ยนในเอาลิง
รุ่นแปดใหม่ๆนี่นะ
เออ
มันทำไมเป็นเปลี่ยนเร็ว
ก็มันรั่วแล้ว
ก็มันรั่วก็ต้องเปลี่ยน
แต่เจ้าของก็ยังยังด่ากระสุนว่าเอ้ามันคือรั่วเร็วเท่
แกะมูลมุยมือ
สจโทรด่า
พอแล้วเนาะ
ประตูหายหายหายกังวลแล้ว
เห็นบ้างแล้ว
เขาว่าไง
เขาจะว่าอย่างไร
ว่าไงน้ำมันประกันหมดเลย
เขาก็หาข้อแก้ตัว
ว่าสมัยกันเด็กไทยเปียกัดชู่
เลยเขาบอก
เล่นรุ่นไหนดี
รุ่นไหนรุ่นไหน
เออ
รุ่นไหน
อ๋อ
มันดีหมดเลย
มันดีหมดใช่ไหม
ของใหม่เนาะช่างก็ไม่กล้าช่างก็ไม่กล้าว่านะออกสื่อเยอะนะ
ไม่กล้าหรอก กระดูเล่นงาน ดีทุกรุ่นเลย
ดีทุกรุ่นครับ
ของใหม่เนี่ยมันดีทุกรุ่น
ไม่ใหม่อะไรก็ผิด
อ๋อน็อตมันเหลือป่ะ
มีน็อตแข็ง
แต่คนเราหมูซ้ำคนยังkita kan ยี่ห้อเจนยังสุริยะ
ยูทูบเบอร์เยอะแยะค่ะทุกคน
นุ่ยนุ่ยน้ำไม่งามเลย
ทำไมกล้องมันมองไม่
สีไม่งามเลยกัดเจนเลย
น้ำพร้อมอะไรพร้อมเลยไหม
น้ำพร้อมอะไรพร้อมแล้วครับ
รัดไม่ลง
น้ำเขียวดูความเรียบร้อยยัง
อ่าน้ำมันเครื่องพร้อมน้ำพร้อม
อย่าอย่าเอากุญแจไปวางบนนั้นนะ
เดี๋ยวเก็บ อุปกรณ์ให้หมดก่อนครับ เราจะได้สตาร์ทเครื่องเลย
โอ้จะสตาร์ทเครื่องแล้ว
น้ำยศ
น้ำไม่พร้อมแล้วครับนะ
มันรั่วไหม ไม่มันหมดไม่จากแค่นั้น
อยู่แบบไหน ไอ้โซ่เล็กเลย
เอาคันไหมใส่กาวคันไหม เพื่อความมั่นใจ
ใส่กาวบ่
ไม่ได้ใส่
เอาเบอร์เจ็ดมาเฮ้ย
ใส่กาวไหมช่าง
วันละสองครั้ง
เจ็บสิ
มือชา
ลุ้นครับลุ้น เราจะโปะชึ่งไหม
โอ้ย
โปะพึ่งโปะพึ่ง โปะพึ่งมีหน้าซีดนะครับ
แม่ง
โอ้ยลุ้นฟังคืออ๋อน้ำเขียว
โอเค
เอาฟังเสียง
ปะชึ่งปะชึ่ง ปะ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 
<laughs>
เฮ้ยผมยืน
มีทักทายครับแซม
ใช่เหรอ
สองพัน
พวกข้างเป็น
แจ๊ตรา
ลุ้นแก
อ๋อ เจอยู่ไอ้บนหลังไอ้นั่นน่ะหลังเกียร์
ครับผมก็ไม่กล้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวชื่อมอนมาอย่างนี้
อะไร
นี่โอ้นั่นไง
อ๋อ
ไม่พลาด
ก็เสียงปกติ
เสียงนิ่มกว่าเดิม
เสียงมันนิ่มกว่าเดิม
เสียงมันนิ่มกว่าเดิมเนี่ย
นิ่มกว่าเดิมบอก กว่าเดิมเยอะ ครั้งแรกที่มาต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
โอ้เขาบอกว่าเสียงดีกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ เสียงมันนิ่มกว่าเยอะ
ดีใจดีใจที่มันนิ่มกว่าเดิม
นิ่มกว่าเดิมเลยลองแล้วเนาะนิ่มกว่าเดิมตั้งเยอะ
คนใต้นี่
นะ
คนใต้แต่ว่าคือว่าอาการนี่เหรอเดี๋ยว
หน่วย
โอ้ไม่ธรรมดา
นิดเล็กลิกไปเอง
อุ้ย น้ำอะไรหยดเต็มเลย
เธอแบบ บุบบับบุบบับเลย
ใช่
อ่าคือสิ่งที่ปาตุงเครียดมาทั้งวัน
เพราะว่า
ทั้งคืนนอนไม่หลับ
มาเองแบบว่านิดเดียวเองทำให้แบบอาการนี่
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมคะปาตุง
เสร็จแล้วรอรอแต่ปรับ
เสร็จแล้ว โอเคค่ะ
เออเออช่าง ช่างมันก็ปรับ ให้เครื่อง
โอเคค่ะ
เป็นยังไง
โอ้โอ้ <laughs> โอเคครับ
เรียบร้อย สู้งานต่อไปเสร็จแล้ว นี่ครับ
มันคือหนาวเด็ด อ้าว ไม่หนาวเลยค่ะ ไม่หนาวเลย ไม่หนาวเลย
เราเนี่ย
ไม่หนาวเลยค่ะ
ไม่ใช่จะมอง เจ้าพยาบาล
โอเค
ทำให้เราเขวไปหมด
ก็ นะคะ ก็ไม่ได้เกิดจากอย่างอื่นเนาะ เกิดจากตัวนี้นะคะ มันขาดไปเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมิ่งเอามาให้ดูแล้วกัน นี่นะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เมื่อเราเล่นขนาดนี้เราทำไง
โอเคค่ะ แล้วก็จะลุยงานต่อนะคะ งานที่จะลุยต่อก็น่าจะเป็น จ๊ะเอ๋ <laughs> ก็น่าจะเป็นวางท่อนะคะทุกคน ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ร้อย อันนี้ก็เหลือ เขาบอกว่าจะ เก็บนิดนึง ประมาณนั้นนะคะ โอ้ ปลานวม ขับรถเองเลย หนาว
มาตั้งแต่ใจได้
ก็ซุ้มราชาเม็ดเงินนะ ฝั่งนี้ <laughs> หนาวมาก ขี่รถมานี่มือชาค่ะทุกคนต้องขับรถช้าๆ ขับช้าก็หนาว ขับเร็วก็โคตรหนาว แต่จะโคตรหนาวนี่จะ ช้าหน่อย
โอเคครับวันนี้ก็ดีครับไว้เจอคลิปหน้าครับผมน่าจะย้ายรถลงไปวางท่อ
ต้องไปช้าๆนี่ก็เลยขี่ละอ้อยละอ้อยมาเลยทุกคนคอมเมดี้เลย
คลิปนี้ก็
ขี่เยอะๆมานะทุกคน แล้วขี่อ่ะ มือข้างเนี้ย จับอันนี้ไว้ก่อนนี้ไว้ แล้วมือข้างนี้ก็เย็น หนาว ไม่เห็นหน้ากันเลย ไม่ทักทายกัน อือ เป็นจังไดล่ะ อุ้ย
อ้าวน้ำแป้งที่ไหน เดี๋ยวบัดเจ๊เข้ามา เอ้า มาแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะขี่รถมานี่แบบเย็นหนาวมากค่ะ
หนาว เสียงดังไหมรถอะ
ไม่ค่ะเสียงเบา
ท่อมา อ้าว
เสียงเบาเหมือนเดิม
เอาแล้วไปทำทำไม
ก็พ่อไม่ได้วนค่ะ
อ๋อ ไม่ได้วน เราก็ขับวนสักรอบหนึ่ง
<laughs>
สองรอบก็ได้
ค่ะโอเคค่ะจะพี่โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน ใส่แมสด้วยนะเวลาออกไปไหน ก็ดูแลสุขภาพเรื่องอากาศด้วยนะคะ อากาศแปรปรวนเนาะทุกคน โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ